ช่วงเวลาเลวร้ายกำลังผ่านพ้นไปแล้วนะครับทุกคน และเข้าสู่ช่วงภาวะฟื้นฟู วิกฤตน้ำท่วมภาคใต้บทเรียนจากความเสียหายที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา วิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ล่าสุดเกิดขึ้นที่ภาคใต้ ได้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงในหลายจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด มวลน้ำได้มาอย่างรวดเร็วเกินความคาดหมาย จนแทบไม่มีใครได้ทันเตรียมรับมือ ผลที่ตามมาคือปัญหาใหญ่เกิดขึ้นทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขาดแคลนอาหารที่พักพิงที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ บ้านที่เคยอยู่ ที่นอนที่เคยใช้ทุกอย่างจมอยู่ใต้น้ำ ทำให้ผู้ประสบภัยจำนวนมากต้องใช้ชีวิตท่ามกลางสายฝนบนหลังคาเพื่อเอาชีวิตรอด ความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติและผลกระทบจากมนุษย์ เหตุการณ์เหล่านี้แม้จะเกิดจากภัยธรรมชาติ แต่ส่วนหนึ่งก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเกิดจากการที่เราทำลายกลไกป้องกันธรรมชาติ ที่เคยปกป้องเราในอดีต เกราะกำบังและด่านปราการสำคัญทางธรรมชาติ เช่นป่าไม้ แหล่งกักเก็บน้ำตามธรรมชาติ ได้ถูกทำลายลงจนแทบไม่เหลือสภาพเดิม เมื่อการป้องกันตามธรรมชาติหายไป ทุกอย่างจึงเคลื่อนไหวและสร้างผลกระทบได้อย่างรวดเร็ว น่าเศร้าที่ผลกระทบโดยรวมอันใหญ่หลวงนี้ เกิดขึ้นจากการกระทำของคนเพียงไม่กี่คน ที่มุ่งหวังเพียงผลประโยชน์ส่วนตน จนกลายเป็นปัญหาที่ส่งผลต่อกระทบต่อคนส่วนรวมในวงกว้าง ประสบการณ์จากเหตุการณ์ครั้งนี้คือบทเรียนสำคัญในการเรียนรู้ปรับตัวเพื่อความอยู่รอด หลังจากนี้เราทุกคนจำเป็นต้องช่วยกันสอดส่องดูแล และเป็นหูเป็นตาให้มากยิ่งขึ้น เราต้องไม่มองข้ามการกระทำที่ผิดกฎหมาย หรือการกระทำที่ทำลายสิ่งแวดล้อม หากพบการกระทำผิดต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที และไม่ควรปล่อยปละละเลย เพราะว่าเราไม่อาจรู้เลยว่าภัยพิบัติครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และที่ไหน หากวันนี้เราทุกคนร่วมกันดูแลรักษา และก็สร้างเกราะกำแพงธรรมชาติให้กลับคืนมา เพื่อปกป้องเราจากภัยพิบัติ ในอนาคตลูกหลานเราที่กำลังเติบโตขึ้น ก็จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัยและก็ยั่งยืน พลายคำน้อยวันนี้ความซนยังคงตกค้างอยู่ครับ เล่นกับล้อยางเพื่อนรัก ไม่มีคำว่าเบาๆครับ เขาทุ่มเทสุดๆ สนุกสุดๆ พี่โบห้ามเท่าไหร่ก็ไม่สน ขอหนูเล่นหน่อยหน่าลุงโบ
ไอ้หนูทำไมเวียงแหลงเงี้ยมันค้างอีกแล้วอ่ะทีเนี้ยไม่มีห่วงยางเล่นอีกแล้ว หยองมันต้องขึ้นอีกรอบแล้วเว้ยหยอง ขึ้นไปเรื่อยกิ่งนี้ออก
เห็นกิ่งมะม่วงไหม ใครเอาไม่ขอมะม่วงวะ
เดี๋ยวแล้วน้ำมัน ได้สัก10 กว่าโลแล้วมั้งที่แบบได้ย้ายแล้วเราจะย้ายแล้ว แบบนาแล้ว
เล่นน้ำคลองกันมาตัวดำปีเลย
และคลิปนี้ก็คืออีกคลิปหนึ่งคือความสุขของพวกเขา ที่เราพยายามช่วยกันดูแลเขา คนดูแลช้างกำลังนินทาช้างครับ เขานินทากันอย่างไร ใครคือผู้นำในการนินทาฟังดูเอานะครับทุกคน และทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับเขาเป็นอย่างดี ขอบคุณในทุกๆการดูแลนะครับ
30
หน่อยตัวนี้ ยามก็เนี่ยโอ้เจ๊ไปหลบมุม มายานี่เลย
ถ้าเป็นที่ออกก็เข้าอยู่ตรงต้นมะม่วงนั่นแหละเจ๊
เข้าต้นม่วงแล้วกิ่งไม้ไม่บัง
เจ๊เขาอยู่คน
ตรงนั้นมองไม่เห็นตัวใหญ่เลยมองอย่างเงี้ยเห็นตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนั้น ดึงกิ่งปลามะ
เหมือนจะพุ่งเหมือนจะมุ่งไหมเนี่ย
ไปแล้วไปป่าทุเรียนนั่นหนูแล้ว เข้าป่าทุเรียนนั่นหนูแล้ว
อะไร
เข้าป่าทุเรียนนั่นหนูแล้ว
นี่ตัวเมียใหญ่
ใช่มีแม่ใหญ่สองตัว ที่แบบใหญ่บิ๊กๆเลยนะ
ไม่เห็นมันถ่ายเลยแต่มันถ่ายเล่นภาพมันถ่ายแบบเหมือนกับ3 นาทีมันถ่ายคือมันดูวีโอมันบันทึกแต่มันตกเขา
ถอนต้นอะไรกินกันนะ
เราลงดูอะไรไม่จบ เออ แต่มันเหมือนกับเตือนนี่นะ ช่วงการ
มีแสงหน่อยละ
กล่องหัวงั้นไหม ใครโทรมา ช้างขุนซ่องนี่ผอมเนาะ
หุ่นนางแบบ
เริ่มผอม
อย่าไปวิจารณ์ว่าของเขาผอม หุ่นนางแบบ
เห็นยังคนกินหมูอ่ะ
เนี่ยตัวซ้ายเนี่ย ตัวซ้ายที่สุดเห็นไหมหุ่นนางแบบเลยอ่ะ ขายาวมากอ่ะ
เออทำไมตัวนั้นสูงดิ
ใช่ใช่เห็นไหมเมื่อวานพี่เห็นเดินข้ามทางตรงช่างทหารนะ
สูงลิบเลย แต่ผอม
ว่าไงวันนั้นได้ออกเป็นได้โชว์เลย
ออกน้ำมันแป๊บเดียวแบตหมดก็ไก่เปิดฉันก่อน
กินอะไรกันตรงนั้นอะ
อันนี้ลืมชาร์จฐานเลยฐานหมด
ใบปาล์มแกก็ไม่เคยกินเนี่ยก่อน ปาล์มเด็กๆครับ ที่ชอบกิน
เห็นลูกเล็กไหม กับแม่ใหญ่น่ะ
ไปนู่นจริงๆไว้มอกว่ะ นี่แหละ นั่นน่ะมุงหน้าไปนี่อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวไปก็